ดูมันไม่เยอะแต่เยอะมากเลย
ต้นเนี่ยเพิ่งตัดได้ต้นเดียว
อยากให้ช่วยไหม
นะจ๊ะ
อืมเสียใจ
<laughs> ตอนกูชวนตัด
ได้ไหมล่ะอยากช่วยแล้วมันอยากช่วย
พอเห็นแล้วพูดว่ามันจะตายอ่ะ
เออ
เดี๋ยวเอาถังมาใกล้ๆ
ร้อนว่ะ
แต่เราไม่นานหรอกบางทีนั่น ถ้าตายก็คือ <laughs> เศร้าเลยนะ งามขนาดเนี้ย
เออรู้หน้าที่นี่ อืมยุงรู้มาก
ดูมันมีความรู้
เงียบจ้ะวันนี้
เหนื่อย
ตัดกันแบบเงียบๆไม่คุยอะไรเลย
แค่ตักก็เหนื่อยละ
นั่งฟังเสียงนกร้องไป บรรยากาศชาวสวนจ้ะ
บรรยายเก่งนะ
มันเงียบไง <laughs> มันเงียบ
เครียดเลยอะ
ปกติคุยจ้ออันนี้เงียบเชีย
เหนื่อย ตัดเดี๋ยวจะต่อ
ตัดไอ้เฮียนอะ ตัดได้หมดอะ อะไรก็ไม่ต้องเอาไว้
เดี๋ยวมันก็แตกอีกไง
นั่นไง ยุง
ถ้าแบบไม่ตัดนะมันจะไม่แตก มันจะไม่งามอ่ะ มันจะแบบ เหมือนกระดกราดโตแบบแบบไม่เต็มที่อะไรเงี้ย
กราดกราดภาษาใต้ปนี้แปลว่า
เจริญเติบโตไม่เต็มที่ ไม่มีสารอาหารไม่มีปุ๋ย ต้นแก่แต่ว่าแบบต้นเล็ก ภาษาใต้วรรณคำ
ขอเสนอคำว่ากราดกราด
ยาวนะเนี้ย
แปลว่าไม่งาม แล้วก็เงียบกันต่อ
มันบอกฉันคงไม่งามเป็นแม่หญิงหรอก
ใส่สบายเชียงเหรอ
ฉันเป็นผัก
แหมผักก็งาม
ไม่เป็นแม่หญิงไง
เออ
งามเป็นผักนะ คือผ่านไปแล้วนะกลับมาเล็มใหม่ พ้นไปแล้วต้นเดิมกลับ
รู้สึกว่ามันยังตัดได้
กลับมาเล็มอีก
รู้สึกว่ามันยังได้อีกอะ
เออ มันเล็มของแท้
อืม ของแท้ของแท้แช่วับ
<laughs> เล็มจริงๆอ่ะ จริงจังอ่ะ
ไอ้ยุงกัด ช่วยไหม
ไม่ต้อง
เสียใจจัง เขาปฏิเสธก็ปฏิเสธเร็วแบบ เออ ไม่รักษาน้ำใจเพื่อนหรอก
ไม่ต้องคิดอย่าคิดมาก
มันงามไง
ก็เลยอยากตัดเรารู้
ใช่ อยากตัดไอ้เหี้ยนเหมือนที่ดาวตัดผักบุ้งอะ
ความ จ๋า reaction
<laughs> เอาใหม่ได้ไหม อยากช่วยตัดไง แบบที่ดาวตัดผักบุ้งเฮีย
ไม่เป็นไร
อืม
คนกันเองทั้งนั้น
คนกันเองไงอยากช่วย จะปะล่ะ
ไม่เป็นไร
เฮ้ย
ทำเองได้
เสียใจอ่ะเขาไม่แบบ
ปฏิเสธเร็ว
เขาไม่คิดเลยเหรอ
ปฏิเสธอย่างเร็วเลย
ยุงกัด
อุ้ยตบยุงตัดไปด้วยตบไปด้วย ที่ตั้ง ตรงนี้งามมาก ทั้งทั้งที่ก่อนหน้านี้แบบประมาณอาทิตย์หนึ่งนะเราตัดไปแล้วรอบนึง
อืม
ตัดไปปัก
ขายืดไปดิ
ขาคันนี้
อืม
บังอ่ะ
อืม
ต้องแบบเอ็กซ์ตร้าอะไรมั่วหมดนะ
มันเยอะช่วยไหม
ไม่ต้อง ปฏิเสธ
จะไปช่วยแปลงนู้นก็ได้
ก็ตายอ่ะตายแล้วมั้ย
ถ้าตายก็ช่างมัน
มันทำให้เราใจไม่ดีแล้วไง
เพราะว่าแปลงนู้นไม่เป็นไรกูปัก
เอาหลาวไปไหนก็เหมือนกันแหละเสียดายทั้งหมดแหละ
ไม่เป็นไรไม่จะได้เยอะแปลงนี้มันงามเยอะไงเสียดายเยอะ
เสียดายทุกแปลงนะงามไม่งาม ขนาดต้นกระดาษอ่ะ
นี่นก
ยังเสียดายเลย
ทำเป็นว่าไม่ฟังมันแล้วกัน
ฟังเสียงนกแทน
เออ
รำคาญหรอ
ใช่ ไปผ่านเสียงมันไปมันจอแล้วมั้ง ยุงวิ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 วะเนี่ย
คนหรือแมงวัน
ยุงจ้า นะที่กำลังเกาะดาวอยู่นั่นน่ะสี่ห้าตัว แล้วก็ข้างหลัง ตีด้วยดิตัวใหญ่ทั้งนั้นเลย
ตี มือไม่ถึง
มือไม่ถึงใช่ไหม แต่ตากล้องมือถึง
โอ้เด็ดยอดหายไปแล้ว
ตีไม่โดนแต่จะตี
ยังถ่ายต่อเลยสวย
ถ่ายอยู่
สวย
ของเองมันตีไม่ได้ไงต้องตีของเพื่อน ยุงเยอะจัง
มันเหม็นสาบ
อืม
เหม็นสาบคนจน พวกเรา
อ้วนอ้วน
เหม็นสาบพวกเรา
เห็นยุงชัดเลย
<laughs> กล้องถ่ายแบบ สี่ เค เลยนะ
จริง
<laughs>
อ่ะไม่เชื่อดูนี่
ไม่ต้องไม่เป็นไร
แล้วก็อยากจะบอกว่า โอ้ย เลือดเลือดชั้นเอาไป
ซีซาร์ดดีมาก ยังอ่อนเพียบเพียบอยู่แล้วเนี่ย
มันคันมากเลยนะยุงเนี่ย
เราก็คัน แต่เราอดทน
ว้าว
เดี๋ยวให้ดู มันกล้องยังเห็นคนอยู่ไหมนั่นน่ะ
เห็น วิธีที่ตัดไว้ก็ยังตัดได้อีกนะเนี่ย
เราว่านี่ได้โลนึงแล้วนั่นน่ะ มันไม่ยาวเท่าไหร่มั้งเดี๋ยวต้อง
โอ้โห
เอาไปเล็มๆ
สามตัวสองตัวโอ๊ยตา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 ย พอละ ยกยกให้เหนือหน้า
แกปะ